มานะครับ เราจะมารีวิว รูบิกสาม สามสองลูกนี้และ อันนี้ รวมกันเป็นสามอันไปเลยในคลิป เดียว ไปดูกัน ก่อนจะไปดูผมแกะรูบิกและน้ำยารูบิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย นะด้วยนะครับ มาเราจะมาเริ่มตั้งแต่ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ ราคา ห้าร้อยห้าสิบนะครับ เป็นของขวัญวันเด็ก นี่ เปิดอย่างนี้นะครับ เป็นโมยูอะไรสักอย่าง เปิดมาก็จะเจอกับ คนเนี้ยนักแข่งรูบิกนะ การนักแข่งรูบิกเขาเฉลี่ย ใน สามจุดสี่เจ็ด วิโอ้โห มา เรามา มารีวิว อันนี้นะ มา โอ้ย ผมก็เคยรีวิวอยู่นะ แล้วว่าเป็นยี่ห้อโมยูซูเปอร์ อาร์ เอส เออ นี่ เปิดมาก็เจอกับคู่มือและ ขอเทออกมาหน่อย เทมา ก็จะเจอกับเนี่ยคู่มือ นี่คู่มือไว้ปรับรูบิกอันนี้ก็เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละสีม่วงๆ อันนี้ก็เหมือนที่จะเป็นแงะ แงะเอิ่ม ที่ถอดรูบิกนะ อันนี้ก็เป็น คู่มืออะไรสักอย่างแหละผมซึ่งซึ่งผมไม่เคยใช้เลย นี่แถมมาสองอันเลย แล้วก็ มีคู่มือนะ คู่มือพวกนี้ไง ซึ่งผมไม่เคยอ่านเลย มา ขอเก็บก่อน อ่ะ จบไปแล้ว จบไปแล้วนะอันหนึ่ง ต่อไปมาดูเจ้าตัวรูบิกนะ โอ้แกะทีเดียวแบบ เมื่อกี้นะผมแกะอย่างนี้ใช่ปะมันอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกเมื่อกี้นะกล่องมันอยู่ข้างๆผมใช่ไหม ผมเกิด ผมเปิดนะ มือมันไปดันกล่องอ่ะ มันก็เลยแบบหล่นเลยโอ้โหเปิดแรงจริง นี่คือเฉดสีก็แบบ เดี๋ยวมาดูเฉดสีกัน นี่เฉดสีเป็นไง นี่ เป็นโลโก้นี้ด้วยนะ หันถูกปะเนี่ย นี่เป็นโลโก้นี้ด้วย ซึ่งเป็นตัว H กับ ตัว I นะ ก็บิดลื่นเหมือนกันนะ เนี่ย ทุกคนดู ดูนะ โอเค แล้วจบไปแล้วครับ อันนี้ คือแบบ นี่ อืม คือก็เล่นได้นะ ก็แปลว่าลูกนี้ก็ได้อยู่นะ จบไปแล้วอันหนึ่ง โอเคนะ ผมขอเก็บกล่องก่อน เดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมเอาลูกนี้ไปแก้ มา จบไปแล้วนะครับ อันนี้อันหนึ่ง ภายใน ต่อไปก็จะไปเอาน้ำยาก่อนนะ นี่น้ำยา เออ นี่เป็นน้ำยาของยี่ห้อ ฉียี่ปะ เนี่ยมัน มันเหมือนฉียี่มากเลยนะ แต่คือผมเปิดยังไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเอาลูกนี้มา มาหยอดดู ซึ่งตอนนี้ผมมีน้ำยารูบิกทิ้งสามอันแล้วนะครับ ที่จริงตอนแรกผมมีสองตอนถ้าผมได้อันนี้มาผมก็ สามอัน เนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วนะครับในคลิปช็อต นี่ อันเนี้ย เขาแถมมานะ จากร้านนี่เลยคือรูปไผ่ โอเค มา โอเค ผมรีวิวนี้พ่อแกะให้หน่อย
เนี่ยกดอย่างเงี้ยแล้วก็หมุน
นี่ นี่เป็นไง ไม่ต้องถอดอะไรมาเลยนะ เออ ผมไม่ได้ถอดเลยนะอุ๊ย ผมไม่ได้ถอดมาเลยนะ นี่อ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้ลอง ลองเลยนะ นี่ เห็นปะเดี๋ยวผมขอหยอดก่อน ทุกคนน่าจะไม่เห็นอะ เออ หยุดแล้ว เอ้ย คือแบบ อืม เราก็ต้อง บิด เออ มันก็ช่วยอยู่นะ แล้วก็แค่บิดกลับเหมือนเดิมนะ นี่ คือบิดคนลื่น แต่บิดกลับไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันต้องกดอย่างเงี้ย อืม ต้องกด มา จบไปแล้วนะครับ สองอัน มาดูอันสุดท้ายกันเลยนะครับ มา อ๋อ อืม คลิปนี้ผมว่าน่าจะตัดต่อเยอะ ปกติผมไม่ได้ตัดต่อนะ ผมต้องแบบ หืม แกะยากอยู่นะ ลูกเนี้ย ทุกคนแกะให้หน่อย คือแบบแกะยากอยู่นะ
เจ้าอ้วนคือใคร เจ้าอ้วนคือใคร
แล้วอ้วนอ่ะคือใคร นี่เปิดมาก็จะเจอกับเจ้าตัวรูบิกขอรีวิวคู่มือก่อนนะ คู่มือก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็เป็นแค่แบบคู่มือจิ๋วๆอะ ที่เขาเคยขายไว้อยู่อะอืม เคยผมเคยซื้ออยู่นะ ตอนนั้นอะผมจะซื้อ ตอนตอนนั้นอะ ตั้งแต่เพิ่งเริ่มมาเลยอะแต่ผมเจอรูบิกที่ถูกกว่าก็คือรูบิกสิบห้าบาทยี่สิบเนี้ย อันนี้ก็จะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบอะ เออ แล้วซื้อทำไมอะอันนั้นอะ อันนี้มันก็ถูกอยู่นะ แถมวันนี้ผมได้ไปงานแข่งรูบิกด้วยนะครับ เนี่ย เออนี่ถ้ามาหยอดกับเจ้าตัวนี้ก็จะแบบ เออได้อยู่ ทำไมเพื่ออะไร โอเคจบไปแล้วนะครับทั้งสามลูกนี้นะโอเค คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะเพราะว่าผมรีวิวไปสามอีเวนต์นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย